มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ต้องออกนอกบ้านนะครับ ไปหั้นไปนี่อยู่เรื่อยบ่ค่อยอยู่กับบ้าน คนมักเลาะ มื้อนี้สิพาไปเยี่ยมผู้ป่วย เยี่ยมคนป่วย เลาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับ อ่า อาการเลาก็ประมาณหนึ่งอยู่ ตับฉีกปอดแตกนะครับ ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อยู่ ก็เลยสิไปเยี่ยมเพิ่นมื้อนี้ <coughs> เพิ่นรักษาตัวอยู่โรงบาลมุกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเข้าเมืองมุก พาไปเที่ยวเมืองมุก ตอนนี้ก็เยี่ยมคนป่วยเรียบร้อย อาการโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะ คนป่วยสามารถตอบโต้ได้นะครับ พยักหน้าได้ แต่ว่าเว้า เว้ายังบ่ได้ เพราะว่ายังมีสาย เอ่อ สายไอ้เครื่องช่วยหายใจอยู่ ไป เพราะว่าต้องไปช่วย เอ่อ การทำงานของปอด ตอนนี้ก็รอตับกับปอดให้มันสมานแผลของตัวมันเอง คนไข้ก็สีหน้าหรือว่าอาการก็ถือว่าดี ถือว่าดีระดับหนึ่งเลย บ่น่าเป็นห่วง เออ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมคนป่วยแล้วก็สิไปหาของกินในเมืองมุก ว่ามีหยังเป็นตากิน แต่ว่าน่าสิมีของกินหลายอยู่ดอก เพราะว่าเมืองมุกมีร้านค้ามีร้านอาหารหลายคือกันนะ